มายายมาใหม่ คลิปนี้รีวิวไข่เบาเรื่องมีฝายมันไปไกลยาย อืม อันนี้สิเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งขนาดหนึ่งจุดห้ากรัมเลยยายนี่ เป็นอัน มินิแมท นี่น่าจะเป็นลิป ราคาที่แพงที่สุดมั้งสำหรับข่อยที่ข่อยซื้อลิปนะ ที่ข่อยซื้อนั่นงานเสื้อขาผักก็คือว่าร้อยเดียวอันนี้มันร้อยกว่าเลยยายเนี่ย เป็นสีศูนย์หนึ่ง จักสีเป็นจังไดดอกเขาว่าอยากเอาสีแดงหลายเพราะข่อยต้องทานั่นแม่ยาย ได้สีเดี๋ยวสีสอบๆเนี่ย อืมเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเลยยายนี่ ถามว่าราคาอาจจะสูงว่าคนอื่นอาจจะบ่สูงแต่สองข่อยราคาที่สูงจักหน่อยแต่ขันท้าอยู่ทนเบิดมือก็โอเคอยู่ยาย ข่อยมักเครื่องสำอางที่ว่าทารอบเดียวโอ้เล็บคือแตกแล้วหนู ที่แกยากค่ะมันติดกันดีแท้ลูกพี่ แกบ่ถือลายดิหนูแกเทิงหัวแม่มเลยบ่ เขาติดมึงนี่ไว้แม่ยาย แล้วเพิ่งให้ข่อยล้อมันก่อนนะยาย ข่อยสาธิตท้องจันทร์ก่อน หมกเก่าแห้งยาย เขาคือติดดีแท้ที่ว่าให้คนใส่แล้วบ่ เขาว่าอยากแกะดากมันเนี่ยยายเออแกะแม่มดากโลดเฮ็ดยากหลาย ลีลาเสียเวลานะยายนี่สิบนาทีหนึ่งหรอขนาดเปิดรีบไปซื้อ นี่เป็นสีนี่เด้อยายขอสีแบบ สีบ่แจ๊ดแห้งแบบสีที่เดียวกับปาก อืมอันนี้เขาต้องเสียดออกบ่นี่ เสียดออกก่อนนะยาย ขอยอยากได้มาสคาร่าอยู่นี่ อันนี้ที่ข่อยทาเลย ที่ข่อยทาอยู่นี่ก็ลิปติ้นของเคลลิปได้ยายที่เป็นอัน แพ็คหนึ่งได้สามแท่งนะยาย แต่ก็ท่านได้ตอบโจทย์ปานใดแต่ว่าถือว่าถามว่าสีอันสีมันสวยบ่ก็สวยอยู่ยายแต่บ่ตอบโจทย์ข่อยปานใดยายเพราะยายเขาบ่เจ้าบ่ได้ยินเสียงเขาขยับไหมไหม บ่ตอบโจทย์ข่อยบ่อยู่เบิดมื้อยายบ่อยู่ติดบ่ทนนะ อ่าความติดทนประมาณหกสิบเจ็ดสิบมั้งบ่รู้แต่ว่าตันปานใดข่อยอยากทาแค่เดียวแบบ กินหยังได้ตลอดเลยแม่นี่เพราะว่าเป็นสีแบบเม็ดสี ชัดแบบบ่ตกร่องพะนะนี่ เป็นจั่งใดยาย โอเคบ่ อืม ทาหนาๆเลยเนาะ
โอ้ยเอาโคบ
แล้วข่อยสิลงคลิปรถผัวข่อยไปขนข้าวให้เบิ่งอืม อืมยายนี่เห็นบ่ สีชัดบ่ โหมีกระจกหน่อยเบิ่งเนาะ เดี๋ยวข่อยสิทาแค่นี้เลยยาย ข่อยบ่ค่อยมักทาปากข้างบนเดี๋ยวหาหนาๆ เดี๋ยวสิรอฮอดมื้อแลงเลย ข่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอง อันดับแรกคือ สัมผัสคือ สีบ่ตกร่อง ปากบ่แห้ง อันนี้คือปากบ่ได้ทาว่าสีแห้งคือเศษปากลิปอันนี้ออกเลย เข้าบ่ยาย อืมเรียกสีตามชาแบบ ที่ข่อยซื้อมามันก็เบิดหลายสียาย อืมสีที่อยากได้ซื้อมาก็สิเบิดอยู่ยายอืม ก็สิสีประมาณนี้แหละยาย มันเขาข่อยบ่หรือว่าสีมันสูงไปเขาค่อยมักปากโค้งสูงสิเออทาแม่มโลด เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงเลยยายข่อยสิบ่ทาข่อยสิบ่ทาเพิ่มเลยเด้อ เป็นศูนย์หนึ่งตัวนี้นี่ สิประมาณนี้แหละยาย สี่นาทีแล้วเลยไปได้ดูอืม เดี๋ยวข่อยทาเบิ่งก่อนยายเสร็จละกวอกมัน อืมเป็นลิปเคสที่มินิ มินิแมทสีนี่แหละสีศูนย์หนึ่ง อืม แบบ เขาสิทาแบบที่บ่เติมวัสลีนเลย โอเคบ่ อืม ว่าของเขาโอเคมันเลือดบ่ยายอืม สิประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองเบิ่งน้ำมื้อแลงพอกัน สีติดติดทนดีบ่คือยังเขานั่นกันบ่จะสิประมาณนี้แหละยาย เออเดี๋ยวข่อยให้เจ้าเบิ่งผ้าถุงเลยดีกว่ายายข่อยคร้านลงหลายลงหลายรอบ นี่เอามาจากบ้านลูกสาว ยายสวยบ่ อันนี้ผ้าอหย่างวะคือจำบ่ได้วะ อันนี้ผ้าหยัง ผ้าอหย่างวะยาย อ๋อรู้แล้วผ้าพันคอของเพื่อนติ๊ก เห็นบ่คือผ้าปูโตะยายอือ ถ้าไปปูท้ายขอกท้ายคลิปนะยายอืม ถ้าไปปูก็เดี๋ยวเจ้าเบิ้งสวยบ่ยาย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอมืด บ่ค่อยมีสาระหนักไปทางกัน กรรไกรนี่ใส่ดีดียายราคาสิบกว่าบาทแต่ละปอกมันน่ะมันเงียน แนวอันนั้นพร้อม โชคดีกับเขาปลาลำไยเหรอจ้ะ ปลาลำไยเหรอเขาเสียเจ้าเบิ้งสินสวยบ่เขาจะเอามาใส่ นี่ โอ้ยคือดำ มันเป็นอย่างดอก เอามาไปบ้านของฟันหลอเป็นสินของยาฟันหลอให้ข่อย ข่อยข่อยไปขึ้นบ้านลูกแล้วข่อยเอามาน้ำยาย ขาไปกระเป๋าพายกระเป๋าผ้าใบเดียวใบน้อยสี่สิบเก้าบาทขามาหอบมาว่าสัน อืม ปูกัญญาเพิ่นมาส่ง อืมมันมันดามันดาไม่ข่อยก็มาส่งคือกัน <laughs> ยายครับเย็บอยู่ก็มาส่งข่อยยายสวยบ่ข่อยจะมาใส่ยายเลือดเด้อยายเลือดเลือดเลย เลือดเลือดเลยคุณนะเอ้าหน้าจอก็จะมืดยายเบิ่ง คล้ายๆมันเป็นแบบอิหยังเขาเอิ้นมาหยังเกาะใส่สีทองพร้อมเนี่ยยายเขาเอิ้นมาหยังเกาะ อีหยังเกาะ เขียนทองเขียนหยังบ่ เห็นบ่ยายในหน้าจอแต่ของแท้มันงามเด้ยายนี่ ข่อยสิใส่ข่อยสิซักมาใส่ยายนี่ นี่ก็ตัวงามๆยายนี่ นี่ของยาข่อย อืม ของแม่ยายจิต นี่ยาย เขาเอิ้นว่างานเขียนทองบ่ยายนี่ ก็สิมาใส่แบบเลือดๆเลยคุณน้าเพิ่น อุ้ยสวยนะยายข่อยเก็บไว้ดวนหลาย ข่อยว่าผ้ามันอยากหนาข่อยเลยเพิ่นได้ออกมาใส่เพีย ผ้าถุงข่อยมีสิบตัวแล้วข่อยจะมาใส่เสริมกันยายนี่อุ้ยงามเลยยายนี่ งามแฮงนี่ เป็นงานเขียนท้องบ่ ปิดท้องกันใหญ่ข่อยเอิ้นบ่เป็นยายที่เขาเขียนเขียนท้องท้องไหมโอ้ยงามยายยายสวยเลิศเลิศเด้อเพื่อเสียบ่คักหามีหาผืนยายขอมาหาผืน ขนาดบ่ขนมาถ่ายมาเลยนี่ นี่ยาย อืมเป็นสไตล์เดียวกันเลยยายแต่ว่าเขียนท้องน่าจะคนละสีหรือเปล่านี่ สวยสวยยาย ข่อยมักใส่สินก็มันสบายดี บกขาปกแข็งดียายนี่ มันมีแค่นี้วะหรือข่อยบ่ได้เอามาอีกแค่จะข่อยมาหลายๆซะไปกะลังพุ่นน่ะแล้วให้มาข่อยมาเลือกเอาข่อยอยากได้สินพอดีซะเด้นี่ ไปอยู่เป็นสัปดาห์พุ่น เพิ่นก็มาส่ง อืมโอ้ยายงามแฮงแบรนด์เขาบ่นี่ อิหยังน้อบาทนี่ รัตนา เดวีโกอิหยังวะจังหยังดอกยาย ไปเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งยายโอ้ยงามงามเลยยายเลิศๆเลยคุณนะนี่ ถือใจคักๆข่อยมักเป็นคนมักอีหยังที่มันเหลี่ยมโยบๆยาบๆตัว แนวทาตอกทาตาคือกันพวกเคสโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยมักกากเพชรมักเหลี่ยมๆมักคิดศอกคริสตัลเป็นจังซั่นน่ะยาย อืม เจ้าถาเบิ่งเด้อของเล่นลูกข่อยสิมามื้อใด ข่อยถาจนเมื่อยแล้วยาย ของสั่งที่หลัง มาเบิดแล้ว อุ้ยลืมเอาอันอันข้าวเหนียวให้ปลา ปลาที่เดือดอยู่ในสารนี่ล่ะยายเพิ่นน่ะ เบิ่งงามงามยาย เดี๋ยวข่อยใส่ให้หมู่เจ้าเบิ่ง อืม แต่ว่าขาดเสียกระเซ้าว่าเสียกระเซ้ามี <laughs> สี่ตัวลูกสาวนี่ อืมก็สิประมาณนี้ยายเนาะข่อยอยากให้เจ้าเบิ่งนี่ ก็เบิ่งลิปกระแตน นี่เบิ่งผ้าถุง เบิ่งผ้าถุงก็เบิ่งลิป สิประมาณนี้เป็นคลิปที่บ่มีสาระอหย่างเลยเอาผ้าถุงมาให้เบิ่งเขาสิไปซักไว้แล้วใส่เฮ้ยมาใส่โซ่หมู่เจ้า เลิศๆเลยคุณอานี่ กับลิป เค ที ศูนย์หนึ่ง มินิแมทแต่สิประมาณนี้แหละพอแล้วคลิปยาวแฮงยาย